สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำซาลาเปาไส้หมูแดงค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของแป้งก็จะมีแป้งซาลาเปากิเลนเหลืองนะคะ ก็จะมีน้ำตาล มีนมอุ่นๆ มีผงฟู มียีสต์ มีน้ำมันถั่วเหลือง ค่ะ อันนี้ส่วนแป้งนะคะ ค่ะ ส่วนผสมไส้ก็จะมีหมูสับ มีมันแข็ง มีน้ำเปล่า มีแป้งข้าวโพด มีน้ำตาล มีซอสฝาเขียว มีสามเกลอ มีผงพะโล้ มีซอสหอยนางรม มีซีอิ๊วดำหวาน มีน้ำมันงา มีหอมใหญ่ มีสีผสมอาหารสีส้มแดง ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแช่ยีสต์ก่อนนะคะ นมนี่คือนมอุ่นๆนะคะ อุ่นไม่ร้อนนะ เอาแค่อุ่น จากนั้นก็ใส่น้ำตาลค่ะ ยีสต์ค่ะ ให้เขาขึ้นฟูนะคะ ค่ะ วางพักเอาไว้สัก5 นาทีค่ะ ให้เขาฟูขึ้นมานะคะ ค่ะ พอเขาขึ้นฟองแบบนี้นะคะ แสดงว่ายีสต์ทำงานนะคะ นำมาทำซาลาเปาได้ค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นฟองแบบนี้แสดงว่ายีสต์ตายนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมานำมาใส่แป้งเลยค่ะ ผงฟูค่ะ เทลงในแป้งเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นจะใช้มือนวดนะคะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ค่ะ เราก็จะนวดจนกว่าแป้งจะไม่ติดมือนะคะ จนกว่าแป้งจะเนียนนะคะ ค่ะ เราก็นวดมาสักพักแล้วนะคะ นวดมาจนเขาไม่ติดมือไม่ติดชามแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งค่ะ ทำให้เป็นลูกกลมๆนะคะ จากนั้นก็จะพักแป้งไว้ค่ะ นำผ้าขาวบางมาคลุมไว้นะคะ พักแป้งไว้1 ชั่วโมงนะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นฟูนะจากนั้นเราก็จะมา ผัดไส้กันเลยค่ะ มันหมูนะคะ เราจะเจียวมันหมูก่อนค่ะ จะเอาน้ำมันหมูมาผัดนะคะ จะได้หอมๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เจียวให้น้ำมันออกค่ะ หลังจากเหลืองกรอบแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมใหญ่หั่นเต๋าลงไปค่ะ หอมใหญ่หั่นเต๋านะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมใหญ่สุกค่ะ จากนั้นใส่สามเกลอลงไปค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ หลังจากหอมใหญ่สุกแล้วนะคะ สามเกลอก็หอมแล้วนะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดให้หมูสับสุกค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำมันงาค่ะ ผงพะโล้ค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นเติมสีผสมอาหารลงไปค่ะ สีส้มแดงนะคะ มากน้อยตามชอบนะ ใส่ทีละน้อยนะคะ ดูก่อนว่าสีเขา ได้หรือยัง เราพอใจหรือยังนะ ใส่ทีละน้อยค่ะ เราสามารถชิมดูได้นะคะ เอารสที่เราพอใจนะ ค่ะ เราก็จะผัดไปค่ะ หลังจากที่เขา แห้งแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ใส่เพื่อให้เขาข้นเกาะติดกันนะคะ เกาะตัวติดกันนะ ก็จะผัดไปให้เขาแห้งเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาแห้งประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือใช้ได้แล้วนะค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะ หลังจากแป้งครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ค่ะ ชกลมนิดหน่อยค่ะ โรยแป้งนิดหน่อยค่ะ นวดสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ เราจะแบ่งครึ่งนะคะ คลึงแป้งให้เป็นลูกกลมๆค่ะ เราก็จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำให้หมดเลยค่ะ ทำให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำบิดให้หมาดนะคะ คลุมเอาไว้สัก10 นาทีค่ะ 10 นาทีค่ะ หลังจากเราพักแป้งไว้ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ไส้กันเลยค่ะ ส่วนไส้เราก็พักไว้จนเย็นแล้วนะคะ เราจะมาใส่ถ้วยจีบนะคะ ถ้วยจีบก็คือเบอร์นี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะโรยแป้งนิดหน่อยค่ะ ทาแป้งบนไม้คลึงนิดหน่อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะรีดรอบนอกนะคะ รีดแป้งรอบนอกนะ ให้เหลือตรงกลางไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นให้วางบนฝ่ามือค่ะ จากนั้นให้ตักไส้ใส่ค่ะ ใส่ไป1ช้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จับแป้งขึ้นค่ะ จีบค่ะ ใช้นิ้วชี้ล่างนะคะ ช่วย จีบไปจน ครบค่ะ จีบแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราหมุนค่ะ หมุนแป้งนะคะ จากนั้นให้บีบตรงปลาย และกดลงนิดหน่อย ให้เขาติดกัน เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้วางในถ้วยค่ะ จากนั้นให้ไปพักในซึ้งค่ะ ค่ะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ จนครบเลยนะคะ รีดเฉพาะรอบนอกนะคะ วางบนฝ่ามือค่ะ ตักไส้ใส่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นให้จีบค่ะ นิ้วชี้ข้างล่างนะ พอจีบมาแล้วเราก็บีบนะ บีบให้ติดกัน ค่ะพอครบแล้วนะจากนั้นให้เราบีบให้หมุนค่ะให้เราหมุนแป้งนะคะหมุนตรงปลายนะ หมุนเสร็จแล้วให้เราบีบลง เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นวางบน กระดาษค่ะ ไปพักไว้ในซึ้งค่ะ วางพักไว้ในซึ้งแล้วก็ปิดฝาด้วยนะคะ
หลังจาก
ที่ใส่ไส้เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะมา พักแป้งเอาไว้สัก40 นาทีนะคะ ใช้ผ้าขาวบาง ชุบน้ำบิดให้หมาดนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ40 นาทีครบ40
หลังจากค่ะ
นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งค่ะ เราก็จะนำไปนึ่งนะคะจากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะใส่ใบเตยลงไปนะเพื่อความหอมนะคะจากนั้นก็จะเติมน้ำส้มสายชูลงไปสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ ทำให้ซาลาเปาเขาขาวขึ้นนะคะ ค่ะจากนั้นนำลงนึ่งค่ะ เราจะนึ่ง13 นาทีนะคะ ค่ะเราจะนึ่งถึง13 นาทีค่ะจากครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส เปิดฝาแง้มๆนะคะ เปิดฝาแง้มๆแล้วก็ใช้ไม้ สัก5 นาทีนะคะ เปิดฝาแง้มๆใช้ไม้ตะเกียบขัดเอาไว้แบบนี้นะคะให้ฝาเขาเปิดสัก5 นาทีนะคะถ้าเราเปิด เลยเดี๋ยวซาลาเปาเราจะยุบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปิดฝาแง้มๆมาไม้ตะเกียบคัดเอาไว้แบบนี้นะคะ5 นาทีค่ะหลังจากครบ5 นาทีแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะเอาไม้ออกค่ะจากนั้นให้เปิดฝาให้ไวนะคะน้ำจะได้ไม่หยดใส่ซาลาเปานะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะซาลาเปาไส้หมูแดงเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะจากนั้นเราก็จะวางพักเอาไว้ค่ะจนกว่าเขาจะเย็นนะคะก็จะมาชิมนะคะ
จากนั้นก็
นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะแป้งก็นุ่ม ไส้ก็อร่อย เรียบร้อยค่ะ ซาลาเปาไส้หมูแดงเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะค่ะทำกินทำขายได้นะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ